ดวงชาวราศีมีน ระหว่างวันที่ 22 ถึง 28 มีนาคม 2563 สำหรับสมาชิกใหม่ กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อรับคำทำนายที่แม่นยำต่อไป เราพิจารณาไพ่3ใบนะครับใบที่1เป็นเกี่ยวกับเจ้าชะตานะครับท่านมีท่าทีอย่างไรต่อความรักในรอบสัปดาห์นี้นะครับ ใบที่2นะครับสถานการณ์ความรักในช่วงสัปดาห์นี้นะครับใบที่3เป็นบทสรุปหรือหนทางในการแก้ไขนะครับทั้ง3ใบเรามาดูนะครับว่ามีดีมีเสียอย่างไรเราควรจะส่งเสริม ที่ไม่ดีเราควรจะแก้ไขอย่างไรนะครับเราไปดูรายละเอียดกันเลยนะครับ ใบที่1คิงถือดาบ ไพ่ใบที่1เป็นการสรุปสถานการณ์ความรักในรอบสัปดาห์ของท่านเป็นอย่างไรนะครับ ท่านจะรู้สึกเหน็ดเหนื่อยอย่างมากและรู้สึกว่าช่วงนี้ต้องจัดการปัญหาหลายๆอย่าง ด้วยตัวท่านเองครับทำให้เกิดความเครียดนะ ซึ่งมีผลต่อสุขภาพได้นะครับตรงนี้ต้องระวังนะครับเพราะฉะนั้นต้องระวังเป็นอย่างมากนะครับ ในเรื่องของการงานก็อาจจะมีการปัญหาเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ยากที่จะขอความช่วยเหลือจากคนอื่นนะครับรวมทั้ง จะมีความขัดแย้งกันเกิดขึ้นนะครับระหว่าง คุณและคู่ครองครับ ก็ตอนนี้ก็ขอให้ท่านระมัดระวังนะครับในเรื่องทิฏฐิมากเกินไปนะครับเพราะว่าคนอื่นอาจจะรู้สึกหมั่นไส้นะครับหรือไม่ชอบขี้หน้าท่านนะครับถึงแม้อาจจะไม่ชอบแต่จำเป็นต้องยืดหยุ่นนะครับกับคนรอบข้างบ้างเพราะมันจะช่วย ให้การทำงานกับคนอื่นราบรื่นขึ้นนะครับลดความขัดแย้งได้ ใบที่2นะครับสภาวะความรักในรอบสัปดาห์นะครับ ก็ได้ไพ่ The Hermit นะครับ โดยรวมนะครับในสภาวะปัจจุบันนะครับท่านจะมีความรู้สึกอยากหลีกหนีไปให้ไกลจากเรื่องราวต่างๆที่กำลังเผชิญหน้าอยู่มีความรู้สึกอยากจะปลีกวิเวกทำอะไร ตามลำพังไม่อยากจะ ให้ใครมาสุงสิงนะครับ และไม่ต้องการใครมาวุ่นวายกับชีวิตของท่านนะครับ ในบางคนนะครับอาจจะมีความคิดอยากจะหันหน้าเข้าวัดนะครับหรือว่าศึกษาวิชาการความรู้ที่เกี่ยวกับด้าน จิตวิญญาณศาสนารวมไปถึงโหราศาสตร์ก็ได้เช่นกันนะครับโดยรวมแล้วนะครับในเป็นช่วงที่ท่าน ได้ใช้เวลาเข้ามา ในชีวิตนะครับเพื่อหาแนวทางทางออกที่ดีกว่า ไพ่ใบที่3 5ดาบนะครับ เป็นไพ่สรุป ท่านมีโอกาสจะพบกับความสูญเสีย สิ่งที่ คาดหวังไม่เป็นไปตามที่คิดเอาไว้นะครับโครงการ หรือแผนงานใหม่ๆอาจจะถูกระงับถูกยกเลิกนะครับในช่วงนี้นะ อาจมีความรู้สึกพ่ายแพ้เกิดขึ้นนะครับตกอยู่ในสถานการณ์ที่มีความกดดันจากผู้มีอิทธิพลมากกว่าทำให้รู้สึกอับอายขายหน้านะครับเสียศักดิ์ศรี ช่วงนี้เงินทองต่างๆก็ประหยัดเอาไว้ก่อนนะครับความรัก ในรอบ สัปดาห์นี้นะครับก็จะมีอุปสรรค มีผู้ใหญ่คอยขัดขวางไม่อยากให้คบกันนะครับคนโสดก็ถือว่ายังไม่มีโอกาส ในการสมหวังในเรื่องของ การสมรส ความรักเท่าไหร่นักนะครับ ช่วงนี้ให้ท่าน ระมัดระวังเรื่องสุขภาพไม่ดีนะครับระวังอุบัติเหตุด้วยนะครับในช่วงนี้